สวัสดีครับชาวราศีมีนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีนหรือชาวราศีมีนสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของ 1-15 กุมภาพันธ์ 2567 นี้เป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมของ horasat ไทยกับการโคจรของดวงดาวและการวิเคราะห์ดวงดาวก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user Boopaya นะครับหรือ boopaya59 เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการยกย้ายดวงดาวที่มีผลต่อชาวราศีมีนแล้วก็ลัคนามีนกันก่อนนะครับก็จะมีดาวอังคารดาวอาทิตย์ดาวศุกร์แล้วก็ดาวพุธมีการโคจรยกย้ายราศีสามารถดูตามแผนผังที่จะอธิบายตรงนี้ได้เลยนะครับอิทธิพลของชาวมีนลัคนามีนนะครับมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้มีดาวประจำตัวของคุณคือดาวพฤหัสบดีเลข5นะครับได้โคจรไปอยู่นำหน้าลัคนาถือว่าเป็นศูนย์พยพาหะถือว่าเป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างดูดีเลยนะครับเพราะดาวพฤหัสบดีเนี่ยได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคด้วยนะครับอยู่ในเรือน นำหน้าลัคนาและเป็นเรือนการเงินการแสวงหานะแล้วก็อาจจะทำให้เกิดในลักษณะของการที่ตัวคุณเองนั้นดูดีมีเสน่ห์เมตตามีในเรื่องของความนิยมชมชอบมีโอกาสที่จะได้ในเรื่องของการเติบโตการพัฒนาไปข้างหน้านะครับแล้วก็มีโอกาสจะมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นอย่างไม่คาดฝันที่จะทำให้เกิดความสำเร็จกับตัวคุณเองได้ค่อนข้างดีเช่นกันแต่ก็ยังมีบางสิ่งบางอย่างนะครับที่อาจจะต้องระมัดระวังบ้างเล็กน้อยคือดาวราหูโคจรทับลัคนาของชาวมีนราหูเนี่ยมาจากภพเรือนวินาศด้วยนะครับวินาศเนี่ยแปลว่าความลับแปลว่า ข้างหลังลัคนาแปลว่าอะไรที่มันอาจจะเกิดขึ้นอย่างไม่คาดฝันก็ต้องมีสติกับการคิดการตัดสินใจอย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินใจจนเกินไปนะครับทุกสิ่งทุกอย่างยังพอที่จะบรรเทาแล้วก็เปลี่ยนแปลงเป็นแนวโน้มทิศทางที่ดีเพราะดาวประจำตัวของคุณยังโคจรไปในทิศทางที่ดีเช่นกันนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของการเงินกันบ้างอิทธิพลการเงินสำหรับชาวมีนลัคนามีนคือราศีเมษของด้วยดาวอังคารเลข3ได้โคจรไปเป็นอุจจาวิราชนะครับในภพเรือนกัมมะนั่นเองเนาะร่วมกลุ่มกับดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวคู่มิตรกันแสดงว่าการเงินของชาวราศีมีนลัคนามีนในช่วงแรกเนี่ยนะครับก็อาจจะมีแนวโน้มทิศทางของการเงินที่สะพัดค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับในช่วง1ถึง5 กุมภาพันธ์นะครับก็มีโอกาสแนวโน้มของการเงินที่ดีหลังจากนั้นดาวการเงินจะขึ้นเป็นมหาอุดนะครับอยู่ในเรือนลาภะยิ่งดีไปใหญ่เลยเพราะดาวการเงินเนี่ยนะครับได้ตำแหน่งเป็น อุดเลยนะครับหรือมหาอุดอาจจะทำให้เกิดการ สำเร็จในเรื่องของการเงินเนี่ยอยู่ในเรือนลาภะที่เป็นโชคเป็นลาภด้วย ดังนั้นเนี่ยการเงินของชาวมีนลัคนามีนเติบโตและพัฒนาแบบพุ่งกระฉูดเลยทีเดียวนะครับการเงินนั้นอุดมสมบูรณ์ไปด้วยความมั่นคงนะครับแล้วก็ในเรื่องของการที่มีโอกาสดีๆในเรื่องของการเงินนั้นเติบโตพัฒนาได้แบบก้าวกระโดดทวีคูณนะครับแบบนี้เป็นต้นแต่มันมีข้อเสียอยู่ตรงที่ว่าอาจจะต้องระมัดระวังเล็กน้อยในเรื่องของการที่เราอาจจะให้คนอื่นยืมเงินหรือเซ็นกู้เซ็นค้ำประกันสิ่งต่างๆอะไรแบบนี้เราไม่ควรและก็งดได้งดดีกว่านะครับเพราะเราจะได้ไม่มีปัญหาหรือไม่มีข้อพิพาทกับบุคคลอื่นอะไรประมาณนี้เพราะว่าบางครั้งมันอาจจะเป็นทุกขลาภได้นะครับเพราะว่าการเงินเนี่ยมันมีโอกาสเติบโตและพัฒนาดีมากไงแต่มันก็จะมีประเด็นมีปัญหาให้เราต้องปรับต้องแก้ไขบ้างในบางครั้งที่เราอาจจะมีความรู้สึกว่ามันไม่ได้ตอบรับและตอบโจทย์ในสิ่งที่เรานั้นอยากจะให้มันเป็นก็ได้เช่นกันเนาะดังนั้นเราก็ค่อยๆปรับค่อยๆดูกันไปเรียนรู้กันไปพัฒนากันไปกับในเรื่องของการเงินเพราะการเงินเนี่ยมันก็มีทั้งได้แล้วมีทั้งเสียบ้างแล้วก็มีทั้งอาจจะต้องระมัดระวังบ้างมันก็ต้องดูแลในเรื่องของผลประโยชน์สิ่งต่างๆเหล่านี้ให้ดีนะครับเราก็พยายามบริหารจัดการคิดทำอะไรเนี่ยควรจะต้องมีสติในการรอบคอบในการใช้เงินด้วยนะครับเพื่อจะได้ทำให้เกิดการเติบโตและการพัฒนาไปแนวโน้มเป็นทิศทางที่ดีแบบ ก้าวกระโดดแล้วก็ความสำเร็จที่ดีมากขึ้นบางคนนะครับอาจจะมีแนวโน้มของการมีโชคมีลาภในเรื่องการเงินเข้ามาแบบไม่คาดฝันมีลาภแบบฟลุกๆเกิดขึ้นได้นะครับสำหรับชาวมีนแล้วก็ลัคนามีนนั่นเองเนาะ ทีนี้นะครับเรามาดูในเรื่องของ การงานกันต่อบ้างอิทธิพลการงานนะครับสำหรับชาวมีนก็คือราศีธนูของด้วยดาวพฤหัสบดีเลข5ได้โคจรไปเป็นราชาโชคอยู่ในเรือน การเงินแปลว่าชาวมีนลัคนามีนเนี่ยอาจจะมีโอกาสการคิดการทำการบริหารการจัดการสิ่งต่างๆเนี่ยมีโอกาสที่จะมีความสำเร็จได้เพราะเป็นตำแหน่งราชาโชคราชาโชคเนี่ยคือความหมายถึงว่าการได้รับโอกาสสิ่งดีๆนะครับหรือว่าได้รับสิ่งต่างๆที่อาจจะทำให้เกิดการพัฒนาการเติบโตการก้าวไปข้างหน้าและประสบความสำเร็จที่ดีพฤหัสบดีเนี่ยนะครับหมายถึงการที่เราจะบริหารจัดการทุกอย่างได้ประสบความสำเร็จดีมีการเลื่อนขั้นมีการปรับตำแหน่งได้แล้วก็มีโอกาสที่จะได้ปรับฐานเงินเดือนนะครับได้เช่นกันนะโอเคมากๆเลยสำหรับชาวราศีมีนลัคนามีนโชคลาภก็มาการเงินก็ดีการงานก็ปังนะครับมีโอกาสในเรื่องของการได้รับการสนับสนุนการส่งเสริมจากผู้หลักผู้ใหญ่ดีแล้วยังมีคู่มิตรได้ด้วยอังคารกับศุกร์เนี่ยเป็นดาวคู่มิตรกันนะครับอยู่ในเรือนการงานเนี่ยมีโอกาสที่จะวิ่งเต้นแล้วมีความสำเร็จที่ดีมีโอกาสเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งมีในเรื่องของการได้รับการยอมรับการสนับสนุนการส่งเสริมจาก บุคคลอื่นบุคคลรอบข้ามกัลยาณมิตรที่คอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนให้กับตัวคุณนั้นประสบความสำเร็จได้นะครับมีความสำเร็จเข้ามาด้วยเพราะว่าดาวอังคารเนี่ยเป็นภพเรือนสุภะสุภะแปลว่าความสำเร็จแปลว่าการต่อยอดแปลว่าการพัฒนาในช่วงต้นเนี่ยก็จะมีโอกาสเติบโตพัฒนาดีขึ้นหลังจากนั้นเนี่ยดาวอังคารก็จะเลื่อนขึ้นไปดาวศุกร์ก็จะเลื่อนขึ้นไปนะครับก็จะได้ในเรื่องของลาภผลรายได้สิ่งต่างๆมากขึ้นนั่นเองการงานก็ยังพอมีโอกาสที่จะยังเติบโตและพัฒนาดีเหมือนเดิมนะครับถึงแม้จะไม่มีดาวคู่มิตรในช่วงหลังแต่ก็ยังถือว่ามีดาวการงานนั้นเป็นตำแหน่งราชาโชคอยู่เนาะแล้วก็เดินหน้าอย่างเต็มกำลังเลยทำให้ชาวราศีมีนลัคนามีนก็ยังพอมีโอกาสที่จะได้การเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งการโปรโมทในเรื่องของสายงานสิ่งต่างๆที่ดีนะครับการตอบรับการตอบโจทย์ที่ประสบความสำเร็จได้อย่างที่คุณต้องการเช่นกันนะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูในเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์กันบ้างอิทธิพลความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวมีนนะครับคือราศีกันของด้วยดาวพุธเลข4ดาวพุธเนี่ยโคจรไปในเรือนลาภะนะครับในช่วง นี้ก็จะย้ายอีกทีหนึ่งนะครับไปอยู่ในภพเรือนวินาศในช่วงเดือนกุมภาพันธ์พอดีเลยแสดงว่าช่วงก่อน วันวาเลนไทน์เนี่ยความรักความสัมพันธ์เนี่ยถือว่ามีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่โอเคดูดีมากเลยเพราะดาว คู่ครองคนรักร่วมกลุ่มกับดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวการติดต่อการสื่อสารอยู่ในเรือนลาภะมันแปลว่าคุณเองอาจจะมีเสน่ห์เมตตามีในเรื่องของการมีความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะปรับอาจจะดิวอาจจะดูกันแล้วประสบความสำเร็จลงตัวกันได้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับดูเข้าขากันดีขึ้นเนาะแต่ว่าพอดาวพุธเนี่ยนะคือดาวความรักของคุณเนี่ยเริ่มโคจรขึ้นไปที่ราศีภพเรือนวินาศเนี่ยอาจจะทำให้ความรักความสัมพันธ์ในช่วงวันวาเลนไทน์เนี่ยหลายคนเนี่ยอาจจะ เขาเรียกไงดีล่ะอาจจะต้องลดความคาดหวังลงไปบ้างนะครับเพราะว่าดาว ประจำความรักเนี่ยดันไปตกในเรือนวินาศแต่มันมีข้อดีอยู่สำหรับบางคนเช่นบางคนอาจจะไปฮันนีมูนต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศต่างจังหวัดแบบเนี้ยยังถือว่าได้นะครับแต่บางคนเนี่ยที่อยู่ด้วยกันเนี่ยอาจจะดูเงียบๆนิ่งๆในวันวาเลนไทน์ได้หรือคู่ครองคนรักอาจจะไม่ได้อินในเรื่องของวันวาเลนไทน์ขนาดนั้นก็ได้เช่นกันนะครับอันนี้ก็ลดความคาดหวังหรือว่าลดในเรื่องของความรู้สึกที่อาจจะต้องแบบอินกับวันวาเลนไทน์ลงมาบ้างเพราะไม่นานอาจจะมีในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่คิดต่างเห็นต่างกันบ้างอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับดังนั้นเนี่ยบอกเลยว่าค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างยังพอที่จะไปแนวโน้มทิศทางที่ดีถ้าเรานะครับยังมีความรู้สึกที่อาจจะแบบมองการไกลทุกอย่างจะยังโอเคขึ้นสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ